มา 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 เออมา ไอ้เดินด้วยไงเออมาเออสองพี่น้องมา เออเออ
ตามตามลูกเออ
มาเออมา
ตามตามตาม
อาดามามา เออนอนดีๆนอนดีๆ
เอ
นอนติดตาเก่งกันมาหน่อย เออเอานอนกันนอนกัน เร็วมา เฮ้ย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 ถอยเฮ้ย
ถอยถอย
มา อาจารย์มึงกว้างหากูมึงกว้างเออ
ถอย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กันพ่อ
เฮ้ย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  ครับ เอามา ครับ จับครับ จับจับเฮ้ยจับเดี๋ยว โอ้
โอ้ขับหน้าที
ลมพักแต่พอแล้วลง
มึงจะได้จะได้
ลง
ไม่ก้าว
งานดี
ลงขัด
อ๋อ ว่าจะเรื่องบัตรเสีย
นั่นเลย
เอาแล้ว เอาแล้ว พึ่งกับพึ่งเปี้ยกับเปี้ยพูด
ดาวจน เอ๊ะ ไปบินเข้าตาเลย
เอา เอา ครับ เอาครับ เอาลง เอา เอาเอา เอาจ้า
โอ้ยว่าปีนี้ยังดอก ไปดู
กล้องมัน เอา
ไป
ไปครับ นอนลงดีประกวดทั้งทีนะโอ้ย นอนลงนอนลงเต้า เดี๋ยวพาพาแต่ชุดงาม เย้
โอ้ย เจ้า
ถอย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  อุ่นหัวเขาเถอะกันนอนดีๆในเตียงถอย ไปถอยถอย
เฮ้ยถอยเจ้า
เอาลงเอาลง
มาดาว
ครับ เอาลง ฟังก็ดีดีๆนะ ลง จับจับ
ไม่ได้หรอกใช่
เอา คนเอาดาวตั้มเป็นสาว
เอ้ยดอก
เอา
มา เสือพ่ออีกนะเดี๋ยว
เอา
โอ้
แต่งตัวชุดงามเด็กชุดงาม
ถอยไปใส่ดิ โอ้ยสัตว์ขาผี
มาเลยมามา ไปไปไปจ้าไป จับออกมาจับออกจากกัน
มาเร็ว มา
จับดีครับ
เอา
เดี๋ยวจะเป็นชุดงาม
เราไปได้ในชีวิตนี้ต้องถูก เรื่องตานี่นิดเล็ก เออ โอ้ย
ลุกขึ้นดาว เอา เอาลงครับ
ไปละนี่ก็กินนี่ เอา
เอา
เอาเอาเอา เอาจ้า ไปเลยไปเลย
งามแล้วงามแล้ว เอา
ไปเลย
เดิน
ก็
เอา โจ้โซ่อย่างนี้
เอาเอา เอ้ย เออ เออ
ที่ว่าไม่มีผู้บ่เลย
เอาลูกเอาเย้ มันอยู่ทั่วแล้ว ก็สนิทกับเราไม่ได้ วัน
เออ ถอยเจ้าถอยเออ เดี๋ยวมันก็พูดอย่างนี้
เออว่า เดี๋ยวมันจะ
เออ
โอ้โหที่ที่มันแบบ
เออ
ตรงตรงตรงกลาง ไปแห้ง เอาไปแล้ว มันไม่มี
เอา
เออมันจะมีเลย เนี่ยเออ มาทีแล้วอยู่ขอดตัวทีแล้ว
เอาเอา
ต่อเดียวสามารถ กลางนี่ กลางขา
คักแล้ววะ ออกงานแพ็คคู่เลย นะครับเตรียมชุดนะครับแล้วก็ซ้อมนะครับเพื่อเตรียมออกงานนะครับออกพรรษานี้นะ
เออเออเออแค่พูด
เออเดี๋ยวค่อยแจกไขมัดไปที่ที่เขาซื้อก็ได้ทำมันกันนั่นมันงามแล้วเดี๋ยวให้แม่ละไม่เขามาแจกให้
ยาวเกิน
ทำนี่ก็งามแล้วเออสองพี่น้องโอ้งามคักเลย แพ็คคู่เลย ทำนี่ก็สุดยอดแล้วดึงชุดข้างๆลงอีกจะน้อย คำคำซ้าย เออพอพอเอองามแล้วอายุตะดักดักก็จะจอมึง อ่ะโอเคแล้ว ยอดแล้วปันสั่งยานุ่มเลยบัดนี้มุ้งหอนแม่
เออ
อย่าเพิ่งเต้นอย่าเพิ่งเต้นโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาบัดนี้เจ้าเตรียมเป็นหลวงพ่อเอากล้วยเก็บต้นตาลกัน ไปไปเก็บเนาะบัดนี้เนาะ เอา โอ้หลวงพ่อดำ
มา ถวายซองลำไหน
เอา สบายต้องน้ำ
ถวายซองลำไหนเจ้า
ต้องบ่มีแล้ว บดจับ จับไปเจ็บ
เจ้าต้องถวายซองความไหน
เออ จับงง
บ่มัดให้
เออเอาละเอา ไอ้ลายจับปีนอนลง
เขาไม่ได้ให้เต้นเลย
อ่าเดี๋ยว นอนนอนลงก่อนเออหาพี่น้ำ นอนลง เดี๋ยวเดี๋ยวหาพี่ก่อน นอนลง เดี๋ยวจ้าเอาเอาไปก่อนทีละ หากันนั้นจะวันจังงามเออ มา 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 มาเออมา ไอ้เดินด้วยไงเออมาเออสองพี่น้องมา เออเออ
ขาขาตกเออ
มาเออมา
จำจำจำ
อาดามามา เออนอนดีๆนอนดีๆ
เออ
นอนถือตาเก่งกันมาหน่อย เออเอานอนกันนอนกัน ฝึกไปนอนนอนด่วน
เอา
นอนกับหลวงพ่อกัน อ่า อ่าหลวงพ่อหลวงพ่อก็จับสั่งเลยที่หลวงพ่อดำก็ได้
จับจนตกจนเจ็บมือแล้ว
เออ หลวงพ่อก็ใส่หมวกดิ แล้วแล้วแล้วดิ
หลวงพ่อไม่ได้กดอารมณ์เนาะ
ครับ
อยากเต้นอย่างเดียวเลย
ไปฝึกงาน
นี่
เออเอา โอ้ไปสุดเลยเอา เออหลวงพ่อก็ลุกขึ้นจับสร้างเลยที่หลวงพ่อ
ไว้
เออ หลวงพ่อจับสร้างเนี่ย เออหลวงพ่อดำ อ่าจับสร้างบายสร้าง
เออ
เออ อ่า
เออนั่นแหละ เออ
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 เออวันนี้ เตรียมออกงานแล้วครับเตรียมออกงานออกพรรษานี้นะครับ สองพี่น้องนะครับทีมงานดาวมงคลจ้างร้อยเล่นล้านนะครับ เดี๋ยวนะครับความน่ารักสองพี่น้อง
เออ
อ่ะ อ่ารอบต่อไปเดี๋ยวก็จะให้นะครับสองพี่น้องนะครับคานอีกรอบนะครับแล้วก็จะ อ่าให้ entertain นะครับความน่ารักอีกรอบ เอาไปดึงผู้พี่ อ่าเดี๋ยวไป อีกรอบนึงเอา ไปลุกขึ้นลุกรอบอีกนึงลุกลุกขึ้น ลุกขึ้นเออ ลุกขึ้น ลุกขึ้น
ลุกลุกลุก
ลุกขึ้น ลุกขึ้น ขึ้นเออ ไปไอ้ข้อมูลไหม ไป ไปถอยดาวถอย ถอย ถอยยาวเลยถอยยาว ถอยยาวเออ เอา นี่เอา เอา เออ เออทำทำ เก่งเก่งเก่ง เอา ครับเย็บ ครับเย็บเอาอื่น เออเออเห็นไหมทำไมซื้อซื้ออยู่ เย็บ
จับเสร็จปุ๊บนอนเลย
เออเอาลง เอานอนเลยนอนก่อนเลย
จับเสร็จปุ๊บนั่งเลย
เออนอนถาพี่ก่อน
เอาเลย
ตาตาเอานอนลง เอานอนลงฮะ เอาลงมา ฮะเออมา
ดาวก็อ้วน
ฮะเออมาลูกมาเออ เออมาทำน้องคนมา เออปล่อยไปได้ไหม
โอ้ตัว
มือประคองไปน้ำง่วงคนบ่ต้องแข็ง เออ
เออเออ
เออ เอา
เออเออ
เออเอา เอาเออ
ตามไปเลยเออ
เออ นิ่งเอา
เอา
เออ เออเออ
เออ
เออ คอยจับตามมันนอนลงดี
เอาเอา
อ่าตัวตัวอยู่กับนั่นละบ่ต้องไปกับไอ้อยู่กับกับ
เต็มแล้ว
เฟียพี่ละ
ดี
โอ้ย
เพื่อนเหมือนละพาเขาเลย
นอน ลุกขึ้นดีๆลูกลุกขึ้นดีๆไม่เล่างานบ่ได้ไปเล่นที่สันเด้
ลุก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  ลุกมา
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น เอาลุกขึ้นเอา
เออ นี่ไว้
เอาแล้วครับ คุณขาวเพื่อนมันนะ เอา
เออ
เออนี่คนหนึ่งมาอยู่นี่มาอยู่กับพี่เนี่ยดูหน่อยเบียดเออเออ เออผักผักมา
เอ๊ะ
เออเออ เออเอานี่คนนึงนั่งมานี่เออ เออ นั่งเออ เออฮะ อ่าต้องฝึกสร้างพร้อมซื้อก้นพร้อม เอฟ ซี เอ้ย
อ้าวนอนดีๆขาดขาดแล้ว
สองพี่น้องออกงานเตรียมพร้อมออกงาน
เออ
เอาเอาเออนะฮักแล้วลูกเออ เออ อย่าหยอกกัน เออ เวลาเล่นกับพ่อให้เล่นอยู่ เอาหนึ่ง เออ เออหนึ่ง เออ
เอ๊
เย่เย่ พี่ดาว
ไล่ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
พี่ดาวพี่ดาวเมื่อยบ่พี่ดาวบ่เมื่อยดอกพี่หลาเก่งหลาเก่ง เออออกมึงพี่ทิศมึงออกมึงมันออกออกมึงเออ
ไปนอน
เอา
เมื่อย
เออจะไปเปี้ยพี่อย่างเดียวเลย เอาเอาปล่อยมันที่ปลื้มปล่อยมันมาภาพหนึ่ง เออตัวตัวออกมึง
ปล่อยแบบธรรมชาติ
เออ
ไป
โอเค
ไปเนี่ยคนซักผ้าเนี่ย
โอ้ภาพนี้นะฮักฮักเอาบัดนี้มาเต้นกันบัดนี้เอาคือมานอนบัดนี้ <laughs> โอ้ย เอาลุกขึ้นพอแล้วพอแล้วลุกขึ้นอีลาลุกขึ้น ลุกขึ้นมันเปื้อนผ้าแม่เย็บที่สกันซักลุกขึ้น ขึ้น ขึ้นเร็วลุกขึ้นเอ้ยลุกขึ้น ขึ้น ลุกขึ้นนี่ลุกขึ้นนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเร็วเร็ว
เฮ้ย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  เฮ้ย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 เอาดิ
เอ๊ะ
เอาดิ เอาเลยใช่ไหม
เร็วเร็ว
เฮ้ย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 
ถอย
เฮ้ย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 ถอย
ถอยถอย
เฮ้ยมา อาจารย์กุ้งกวางอากุ้งกวาง
ถอย ถอย
เฮ้ยเฮ้ย
เออเอาเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลุกกันพ่อ
เฮ้ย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 
กันพ่อ
เฮ้ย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 
ถอย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดินหน้า เออ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
เออ เต้นซื้อเต้นซื้อไม่ต้องก้าว
เฮ้ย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 บน
เอาเร็ว
เฮ้ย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  ถอยเจ้าถอย
ถอย
เฮ้ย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  เฮ้ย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  นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถอย เอาเร็ว
สูงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เต้น เอา
บนเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 มา เฮ้ยเฮ้ยบน เฮ้ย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  เฮ้ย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  เดี๋ยวดิดิ เดี๋ยวขึ้นไปดาวเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดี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 เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็ว
เอาเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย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 บน
ถอย
เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
บิดหน้าบิดหน้าดีเลย
เฮ้ยบน
เออเร็ว
บนสูง เฮ้ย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 บน เฮ้ย
เออเอาเร็ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 
เร็ว
โอ้
อย่าเตะ ไป ไป เอออย่าพูดดิ
เฮ้ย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  เฮ้ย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 บน
มาเร็ว
เฮ้ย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 นี่นี่นี่
เร็ว
เฮ้ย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 พี่ดาวได้บอลนะเว้ย
ตาม
เฮ้ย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 
พี่ดาวเลยคะแนนหลายกว่าเลยเร็ว
เฮ้ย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 
เร็ว
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย สูงบนเฮ้ย เฮ้ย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 
พี่ดาวมาเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยบน เฮ้ยเฮ้ยสูง
ไปเร็วเต็ม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
ไปวิ่งออก
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
ไปเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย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  เฮ้ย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  พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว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  ครับเร็ว ครับ
เลี้ยง
ครับด้วยจ้าด้วยจ้าด้วยบน
จ้าเร็วจ้าเลี้ยง
ครับด้วย บน ครับเสียง
อ่า
อ่ะเดี๋ยวสุด
เอา
ไป